Good morning ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเปิ้ลอยู่ที่เขาใหญ่นั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้นะเปิ้ลจะมาโชว์สกินแคร์ให้ดูนะคะ ว่าปกติแล้วเวลาเปิ้ลมาเที่ยวเนี่ยเปิ้ลพกอะไรบ้าง ตอนนี้นะคะเสียงแหบนิดนึงเพราะว่าเมื่อคืนปาร์ตี้กับเพื่อนหนักมากค่ะ เมื่อวานคือมานอนที่คินนะคะ KIN Khaoyai คืออยากจะบอกว่าที่พักดีมากคือที่นี่มีประมาณอยู่ประมาณแบบ 4-5 ห้องนอนแล้วก็จะมีสระว่ายน้ำด้วยเป็นแบบ private pool เลยนะ ซึ่งสกินแคร์นะที่เปิ้ลอยากจะแนะนำก็คือตัวนี้เลยท่าเด้ตัวนี้ค่ะ อันนี้ก็คือเปิ้ลพกมาจากบ้านเลยตัวนี้คือขาดไม่ได้ เพราะว่าช่วงนี้คือหน้าแบบค่อนข้างที่จะแล้วก็แบบพังมากๆใช่ปะผิวค่อนข้างที่จะขาดน้ำมากเลยเพราะแบบผิวแห้งนะคะ ตรงนี้ แต่ว่าอันนี้จะเริ่มเห็นแบบไม่ค่อยจะชัดแล้วแหละเพราะว่าเปิ้ลใช้ตัวนี้มาประมาณสักพักหนึ่งก็ประมาณแบบอาทิตย์กว่าๆนะคะ เพราะว่าเปิ้ลเป็นคนที่แบบชอบลองเปลี่ยนสกินแคร์ไปเรื่อยๆ อันนี้คือเห็นว่ามันเป็นของแบรนด์เกาหลีนั่นเองนะคะ ตัว PureNature นะคะ So Young Collagen Cream ค่ะ ตัวนี้เป็นกระปุกสีฟ้าแบบนี้นั่นเองนะคะนี่
PureNature มีสารสกัด 3 อย่างที่สำคัญมากเลยก็คือ 1. สาหร่ายสีแดง 2. คาเวียร์ 3. Hydrolyzed คอลลาเจนนะคะ ช่วยทำให้ผิวเราฉ่ำน้ำมากดูสิ แถมตัวนี้นะ ช่วยกู้ผิวโทรมขาดน้ำ
นี่มันจะเป็นเจลแบบนี้เลย คืออยากจะบอกว่า texture มันแบบว่าค่อนข้างที่จะแปลกมากเลยนะ พอแบบว่าเราเกลี่ยลงไปที่ผิวใช่ปะเราก็วนวนวนสักพักหนึ่งอะคือมันจะมีความเป็นแบบ feeling แบบเป็นน้ำแตกออกมาจากเนื้อครีมอะแบบเป็นทะเลอะไร ตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของรูขุมขนแล้วก็เรื่องสิวนั่นเองนะคะ เรื่องรอยแดงด้วยตัวนี้นะ ถ้าใครที่แบบว่ามีปัญหาเรื่องผิวพวกนี้ก็คือต้องลองนะคะตัวนี้ เดี๋ยวจะมีแบบภาพเปรียบเทียบให้ดูเพราะก่อนเนี่ยเปิ้ลอะก็ได้ลองใช้สกินแคร์แบบหลายชิ้นมากๆเลยนะหลายตัว เดี๋ยวจะแบบค่อยๆทยอยทยอยมารีวิวว่าแบบเอ้ยตัวไหน work ไม่ work เพราะว่าเปิ้ลเป็นคนที่แบบชอบเปลี่ยนสกินแคร์อยู่แล้วด้วยไง นี่ทาแล้วนะคะ น่าจะมีความแบบว่าฉ่ำน้ำมากแล้วผิวสุขภาพดีวันไหนที่รู้สึกว่าเอ้ยผิวแย่อะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วเราก็ทาเจ้าตัวนี้นะคะ ก่อนเมคอัพก็คือได้ด้วยเหมือนกัน ลงไม่ถึง1นาทีนะเนื้อครีมก็ซึมลงเข้าสู่ผิวเราเรียบร้อย นี่เห็นปะแตกต่างจากเมื่อกี้เลยก่อนที่จะลงครีมคือหน้าดูแบบว่าแห้งด้านมาก ตอนนี้ก็ดูผิวฉ่ำไปเลยจ้ะตัวนี้นะก็จะเป็นสกินแคร์ที่เวลาเปิ้ลไปเที่ยวไหนเปิ้ลก็จะพกตัวนี้เลยแล้วก็ก่อนหน้านี้ที่ใช้สกินแคร์ทุกตัวก็คือชอบหมดเลยแต่ว่าเราเป็นคนที่แบบว่าชอบเปลี่ยนสกินแคร์ไปเรื่อยๆไงถูกปะแล้วก็ตัวนี้นะมันแบบมันเป็นแบรนด์จากเกาหลี ส่วนผสมจากคอลลาเจนด้วยตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่690 บาทอยู่ที่ 25 กรัม เดี๋ยวขอตัวไปแต่งหน้าก่อนนะคะ ตอนนี้ นี่นะคะจะมาอวดที่พักนี่เลยที่เปิ้ลมานอนก็จะเป็นคีนนะคะ KIN Khaoyai อยากจะบอกว่ามีพูลวิลล่าด้วย อันนี้นะคะเพื่อนที่ตื่นคนแรกของเราเลยค่ะตั้งแต่กี่โมง
ตั้งแต่7 โมง
7 โมงมากแล้วแต่ว่าดิฉันนะคะเปิ้ลตื่นตอน 11 โมงค่ะ <laughs> ตอนนี้นะคะเพื่อนเพื่อนคนอื่นก็คือแต่งตัวกันอยู่ค่ะที่นี่มีทั้งหมด3ชั้นนะคะนี่ห้องพักนี่ก็คือจะมาอวดที่พักที่ KIN Khaoyai นั่นเองเย้ ก็คือก่อนไปแต่งหน้าตะกี้ที่บอกว่าจะไปแต่งหน้านะคะก็ขึ้นมา รีบถ่ายให้ทุกคนดูก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะต้อง check out แล้วค่ะที่นี่เขาให้ check out ตอน 11:30 น.เดี๋ยวขอไปแต่งหน้าก่อนละที่ห้องตัวเองมีโต๊ะพูลด้วยที่นี่ นี่เราก็มาฟาร์มโชคชัยกัน